ตอนนี้เจอคู่พระคู่นาง งานนี้เป็นงานแรกนะครับ ครับ
ไม่ใกล้เลยนางเอก
เยินเยินจางข่าวไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอก
กระมังเออ
แม่ดอกไม้ดอกนี้ มาดูท่าทีจะมีเจ้าของพี่จะเด็ดดอกนี้ไว้ดมดอมแต่กลัวเจ้าของเธอมี
เยินเยินจางข่าวไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอก
กระมังก็ไปเสียดอกกระมังเออ
ดอกไม้ดอกนี้ สองมือขยี้ก็ยังไม่วายหายหอม พวกหนุ่มๆบ้านไกล ก็ยังต้องใช้ตามอง
โยนโยน
จางข่าวไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเออ
พี่เดินทางมาสักพักนกกระทาร้องทักปักตะขอปักตะขอ ที่นี้อยากจะมีเมียกับเขาสักคนแต่ก็มีแต่คนขัดคอขัดคอ
โยนโยนจางเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเออ
น้องเดินทางมาไกลนัก อยากให้พี่นั่งพัก ทำความรู้จักสักคน ถ้ารู้ว่าหล่อแบบนี้ ก็อยากจะมีแฟนอีกสักคน
โยนโยน
จังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเออ